หนูเอาลูกนี้
เอารูปนี้เหรอ
เอ้ยลูกนี้
ที่เขาแบบว่าวาดด้วยความชำนาญนะคะ แต่เราก็ดูไม่ค่อยออกแล้ว โอเวอร์มาก
เอา slow motion
กายไม่เหมือนตัวจริงเหรอนี่ไปประท้วง
เช็คยังไงฮะเหมือนไหม
<laughs> กายเช็คเหรอ ได้แค่นี้แหละลูก สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเกด
พ่ออิน
น้องกายอ่ะตอนนี้เราอยู่หน้าโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยใช่
นี่อยู่หน้าป้ายโรงเรียนเลยค่ะ
เรา ตอนนี้เป็นเวลาเด็กเลิกเรียนเนาะเพราะว่าอยู่กันครบแก๊งวันนี้เราจะมาพามานี่ค่ะ ซื้อขนมแพนเค้กแพนเค้กตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยมีรูปอะไรด้วย
หน้าโรงเรียนนะคะแป๊บนึงเดี๋ยวกลับดูก่อน
เอารูปอะไรดี น้องน้องน้องเกดเอารูปไหนชี้เร็ว
เดี๋ยวเอารูปไหนคะ
นี่นะลูกนี้มันน่ารัก้
โอ
หนูเอาลูกนี้
เอารูปนี้เหรอ
เอ้ยลูกนี้
เอารูปนี้เหรอ นี่คือทั้งหมดนี้คือเขาสามารถทำรูปตามนี้ได้หมดเลยนะ ทำตามได้หมดเลยนะคะ ตัวละสิบห้าบาท
วาดรูปแล้ววาดรูปแล้ว
โอ้
เอานึกว่าจะปั้นเป็นสามมิติขึ้นมา ไม่ได้
ป๊าป๊าเวอร์ไปไหมเนี่ย อันนี้ค่ะ ราคาตัวละ
สิบห้า
สิบห้าบาท แต่ถ้าเป็นวงกลมชิ้นเล็กๆเนี่ยเป็นชุดแบบนี้นะคะ ชุดแบบนี้นะ ชุดละยี่สิบบาท คือ ดูสิ ที่เขาแบบว่าวาดด้วยความชำนาญนะคะ แต่เราก็ดูไม่ค่อยออกแล้วมันคือตัวอะไร อ๋อ แล้วเขาก็เทเทให้เต็มเต็มคือทำให้มันสีเข้มก่อน แล้วเราค่อยเทพื้นให้มันเป็นสีอ่อนๆกลิ่นมันหอมชวนหิวมากเลย
เหม็นฮะหัวฮะเอ้า
เพิ่งสระผมเมื่อเช้า เออ ก็นั่นไง เป็นไงบ้าง
เหม็นหัวเหมือนกันค่ะ
ใช่ เตะบอลใช่ไหม
วันนี้เลือดกำเดาไหล
กางเกง เอาเหรอ
เออ
ใส่ที่ไหนอะ
กินเรื่องลามก
หลายที่โรงยิม
จริงป่ะ ชุดนี้เหรอชุดนี้เหรอ
ชั้นสิบสาม
ชุดนี้เหรอ หรือชุดนักเรียน ชุดนี้หรือชุดนักเรียน
ชุดนี้
อ๋อ โอเค กลัวเลอะเสื้อไม่ เดี๋ยวเราเขาใกล้เสร็จแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ตัวละสิบห้าบาท พูดถึงก็ไม่แพงนะค่าฝีมือ
มาม่าแต่ว่าเลือดกำเดาไหลแค่เลยแค่มือ
นิดเดียวใช่ไหม ใกล้แล้วค่ะ ตอนนี้เขากำลังจะพลิกแล้วค่ะ เย่ วันหนึ่งนี่พี่ขายกี่ตัวได้คะ
ไม่ได้นับเลยครับ
ไม่ได้นับเลย เยอะมากเลย อันนี้เรียกว่าตัวอะไรนะ
อันนี้ตัว
ชื่ออะไรอะ
เป็นเป็นโปเกมอนครับแต่ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ชื่ออะไร อันนี้ก็ไม่รู้
อันนี้กาดอน
กาดอน คุณแม่ก็ไม่รู้ โอ้ยมีเสียบไม้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเอาเป็นเซตยี่ สิบบาทชุดหนึ่ง อันนั้นตัวอะไรไม่รู้
อันนี้เป็นตัวมังกร
มังกร เออ ดูดิแบบว่า เข้าใจคิดเนาะ เกสหอมไหม หอมไหม ตอนนี้กลิ่นเนยมันชุ่มมากเลยค่ะ อ่ะ ถ้าใครจะมากินร้านนี้นะ หน้าโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยฝั่งประตูสาทรก็มาได้ประมาณห้าโมงเย็นเป็นต้นไป ถ้าเย็นมากกว่านี้ก็อาจจะไม่มาขายแล้วนะ คือเขาโปะเนยเยอะมาก มันแบบชุ่มมันหอมมากเลย เดี๋ยวเรารอให้เด็กๆชิม
อันนี้คือตัวอะไรอะคะ
โอเวอร์มาก
เอามาโปรโมชั่นเปล่า
โอเวอร์มาก
อ๋อร้อน
ระวังร้อนนะลูก
ไม่
นี่ระวังร้อน กายไม่เหมือนตัวจริงเหรอ เหมือน
อ๋อมีไปเช็คมีไปเช็คเหมือนไหม
นี่ไปประท้วง
เหมือนไหมยังไม่เล็งดูอยู่
กายเช็คเหรอ ได้แค่นี้แหละลูกคุณลุงอ่ะ สิบห้าบาท อ่ะไปขึ้นรถดีกว่า อ่ะเกสบ๊ายบายค่ะ อร่อยไหม ร้อน อ๋อกายเป่าวิธีเป่าเป่าแบบนี้
อร่อย
อร่อย มันหอมเนย มันชุ่มเนยค่ะ โอเค บ๊ายบายค่ะ
ไม่ราดชีสลงไปเลยเหรอ
บ๊ายบายค่ะ กายบ๊ายบายครับ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย